ตอนนี้คือศึกระหว่าง เอ ไอ กับมนุษย์ครับ ตอนนี้เราต้องหาทางแอบจาก เอ ไอ นะครับ ที่มันจะมาฆ่าเรา แอบตรงนี้แล้วกัน ผมว่า เอ ไอ มันไม่ฉลาดว่ะ ผมว่าแอบแอบในบ้านดีกว่า เฮ้ยเปิดประตูให้กูด้วย เอา เหี้ยตัวใหญ่เฉยเลย มัน special round อะไรเนี่ย เอ ไอ อยู่ไหนวะ โอ้นี่คือ เอ ไอ ครับผม มันคือตัวละคร Minecraft อ่ะ เฮ้ย มันวิ่งไล่ฆ่าเลยคุณผู้ชม เอ ไอ มัน เราต้องอย่าทำเสียงนะเว้ย ตรงนี้มันจะมีหลอดเสียงอยู่ครับ มันเป็นเครื่องตรวจจับเสียงครับ ดูดิ ดูศพพวกนี้ดิ เฮ้ย เราเก็บตังค์ตรงศพได้คุณผู้ชม เราต้องอย่าทำอะไรให้มันมีเสียงครับ แล้วหน้ากูหายไปไหนเนี่ย เหลือแค่ไม่กี่วิครับผม ตอนนี้เราก็จะเอาตัวรอดจาก เอ ไอ ประดิษฐ์ครับ ในโลกที่ เอ ไอ กำลังครองโลกนะ แล้วขาผมไปไหนวะเนี่ย ทำไมขาผมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ตอนนี้เหลือแปดวิสุดท้าย easy ว่ะ เล่นตาแรกเนี่ย ดันเดิมเลยนี่หว่า เฮ้ย จริงๆมันสามารถแกล้งคนอื่นได้ด้วยนะเนี่ย เรามีมือตบเนี่ย เราสามารถแกล้งเพื่อนได้ด้วยนะ แต่ผมไม่ใช่เด็กเปรตนะครับ ผมคิดว่าเราไม่ต้องแอบก็ได้นะเว้ย ผมว่าคนที่อยู่ในบ้านน่ะ มักจะตายเพราะว่ามันจะแกล้งกันเองไง แต่ดูการเอาตัวรอดของเทพแล้วกัน ถ้าเราไม่ทำเสียงมันก็จะไม่วิ่งมาหาเราเว้ย มันคือสตรีฟนะครับ เรากำลังจะถูกสตีฟอีกแล้วนะ เราทำเสียงตรงนี้แล้วมันจะมาปะวะ มีคนอยู่ในบ้านไหม เราเดินตามสตีฟเราเก็บตังค์ได้ไหม เก็บตังค์มันมีเสียงขึ้นด้วย มีเหตุคอตกเกิดขึ้นโดยสตีฟครับ สตีฟไปไหนแล้ววะเนี่ย ถ้าเราเดินตามตังไปเราจะเจอสตีฟในสตีฟอยู่นู่นนะครับ ถ้าเราตบเพื่อนนะ เราลองตบเพื่อนดีไหม พอตบไม่ได้เสียตังค์ครับ แม่งเอ้ยขี้เหนียวเกมนะครับนะ สตีฟอยู่ไหนวะเนี่ย นี่สตีฟอยู่นี่ครับผม นี่เราเดินใกล้มันมันยังฆ่าเราไม่ได้เลยเนี่ย โอเค เฮ้ย โอ้ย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 เริ่มเพิ่งเริ่มด่านมาแล้วไปเลยเนี่ย โอเคอันนี้ด่านใหม่ครับผม เป็นด่านเหมือนเป็นห้องงานเลี้ยงอะไรสักอย่างอะดูดิ ทุกคนวิ่งเข้าไปอยู่ในห้องอะไรกันเนี่ย อยู่รวมกับคนพวกนี้ดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะ ผมว่าวิธีเอาตัวรอดในเกมนี้นะ คือต้องอยู่คนเดียวครับ เชื่อผมดิ เราจะชนะ เอาดูดิ เฮ้ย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 นี่เดินมามีพิรุธวะ เฮ้ย เอ ไอ ตัวนี้เป็นเอ้ย อ้า อะไรเนี่ยมาถึงกูล้มเลยนะ โอ้ย ใจเย็นนม คือด่านนี้ก็เป็นด่านใหม่นะ เพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องหาวิธีเอาตัวรอดเหรอโอ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมเสียงมันดังจังวะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ยแปลกๆแล้วว่ามันตีกันทำไมวะเนี่ย โอ้ยอยู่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 ในห้องนี้เต็มเลย อยู่ในห้องนี้เต็มเลย ตายแน่ โอ้ย โอ้ดูดิ กูตาย กูเป็นอะไรเนี่ย เอ ไอ มาแล้ว กูตาย ฆาตกรรม ดูเสียงดิ ดูเสียงมันโหดร้ายมากเลย นี่ไง เอ ไอ มาแล้วไปเราเจอกัน ไปเราเจอกันผมไปเราเจอกัน แอบตรงนี้ตรงนี้ หวังว่ามันจะไม่ได้ยินผมนะ เราต้องอยู่ห่างจากพวกนี้ไว้ครับผม เชียร์เราไม่สามารถอยู่ร่วมกับพวกนี้ได้ว่ะ แม่งเสียงดังนะครับ เราเรียนรู้แล้วว่าอยู่กลางแจ้งก็ไม่ปลอดภัยนะ เฮ้ยเราอยู่ด้วยกันสามคนเว้ย เราไม่น่าตายหรอกมั้ง ผมว่าเราอยู่ในนี้ปลอดภัยว่ะ โอ้โห ตรงนี้มีคนแอบด้วย เอ ไอ อยู่ตรงไหนอะยังไม่เห็นเลยนะ ย่องย่องย่อง นี่คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมีการสร้างกระพงกำแพงด้วยว่ะ เราลองกระ ไปด้วยดิ เข้าด้วย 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 เรากระโดดไหม <laughs> เรากระโดดกระโดดกระโดดให้ เอ ไอ มา กระโดดทำเสียงแล้วกูหนีอะไปแล้วเจอกัน โอ้ยตรงนี้ตังเต็มเลยคุณผู้ชม ตรงนี้ตังเต็มเลยว่ะ เอ ไอ เป็นตัวไหนยังไม่ได้เห็นเลยตอนนี้ เรายังไม่เห็นหน้า เอ ไอ เลยว่ะว่ามันคือใคร แต่ผมเห็นคนตายแล้วตอนนี้ เอ้าจบแล้วครับดันใหม่ไว้ดันใหม่ไว้หุ้ยด่านนี้ใหญ่ว่ะเฮ้ยด่านนี้ใหญ่ว่ะผมว่าต้องหาที่สูงอยู่ไหมเพื่อความปลอดภัยโอ้แล้วคนมาตรงนี้เยอะมากแล้วคนมาตรงนี้เยอะมากดูเหมือนไม่น่าปลอดภัยเลยว่ะผมว่าอยู่สะพานนี้น่าจะปลอดภัยนี่เป็น location ที่ดูดีไหมล่ะ มันเป็น location ที่เหมาะกับการมองเห็นคอตกมากมาแล้วเฮ้ยนี่คือแก๊ง เอ ไอ ว่ะโอเคเป็น เอ ไอ noob ป่ะน่าจะเป็นแก๊งไอ้ noob นะครับดูทรงเนี่ย โอ้มันเดินแจกตังค์ว่ะเห็นแล้วอยากได้ตังค์เลย เงินมันเยอะยั่วตามากเลยอะอยากเดินไปเก็บตังค์มากเลยอะแต่เราจะตามติดชีวิตของไอ้แก๊งนั้นนะครับตอนนี้มันกำลังอยู่ตรงนี้นะเนี่ยมันลงมาฆ่าคนแล้วครับ เฮ้ยไอ้นี่มันเดินมาถือปืนทำไมวะอย่านะฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ ตอนนี้ เอ ไอ มันกำลังพยายามขึ้นไปบนตึกนี้เพื่อจัดการกับผู้ชายคนนั้นครับดูดิเงินเกลื่อนเลยดูดิ เอ ไอ แม่งเดินกันเป็นระบบนะเว้ยดูดิแล้วไอ้เสือนี่มันกำลังพยายามทำอะไรเนี่ย โอเค โอเค หุยนี่ด่านอะไรวะใครเขาทำอะไรวะ ใครเขาทำอะไรวะนี่มันดูข่าววงกตว่ะหุย นี่มันเหมือน backroom เลยว่ะเราอยู่ในน้ำว่าจะรอดป่ะคุณผู้ชมเข้าในน้ำไหมเราอยู่ในน้ำเราจะยืนอยู่ในน้ำไหมฟิวเฟี้ยวของเราผมคิดว่าผมรอดว่ะเอาวำตรงป่ะ โอ้ยเฮียโผล่ต่อหน้าต่อตาคุณผู้ชม มันเดินไปแล้วครับมันเดินไปแล้วผมรอดแน่นอน อาบน้ำร้อนโชว์ เอ ไอ ไปหนึ่งทีแต่ผมเชื่อว่าถ้าผมขยับผมก็ตายว่ะชิวๆนะครับชิวๆเป็นไง รุ่นใหญ่เขาเล่นกันน้อง ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด แล้วผมเชื่อว่าผมรอด เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรของมึงวะแปลกๆแล้วเนี่ยผมจะตายแล้วผมรู้สึกว่าผมกำลังจะตายแล้วผมเจอคนที่มันมาป่วนเกมผม เฮ้ย เอ ไอ เดินมา ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า ไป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 โอ้ยตรงนี้มีอะไรด้วยครับโอ้แมปมันกว้างมากเลยว่ะดูดิ ตรงนี้มีสระน้ำใหญ่ด้วยนะ ตรงนี้มีธงมีท่อมีบันไดเลื่อนด้วยครับ เอ๊ะเราลองเดินขึ้นไปดูไหม เรามาสำรวจแมปดูก่อนครับผม เอ ไอ มันไม่สนใจเราไง เราตึงจัดนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนผมเห็นตัวเหี้ยอะไรอยู่ข้างล่าง เอ ไอ มาหากู แปลกๆแล้วเพื่อน ข้างหลังมาข้างหลังมา ข้างหลังมาอ่ะเรียบร้อยรอดนะครับโอเค โอ้ยนี่คือด่านอะไรอ่ะโอ้ยกูเพิ่งมาถึงกูสำรวจด่านก่อนเชี่ยแม่งมาถึงแม่งโยนอะไรใส่กันพังหมดแล้วครับเฮ้ยมีทางขึ้นไปข้างบนด้วยครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่รอดแน่เลยวะ ผมเชื่อว่าผมเดินตามพวกนี้ไปโอ้โหดูดิ ดูมันทำอะไรวะเนี่ยเจอกันอีกสี่วินาทีครับผม อีกสี่วินาทีครับผม โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอ ไอ มาฆ่าเราแน่ครับเสียงเลือดสาดเลือดกระเซ็นเลือดกระเด็นลงไปข้างล่างเนี่ยว่าข้างล่างน่าจะปลอดภัยวะ ปลอดภัยก็แย่แล้ว โอเคครับงั้นก็พอแค่นี้แล้วกันนะผมงงไว้เฮียงงว่า เอ ไอ มันจะฆ่าเรายังไงเข้าใจที่ผมสื่อป่ะบางด่านแม่งก็วิ่งมาฆ่าบางด่านก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับนะพอแค่นี้แล้วกันถ้าชอบหนึ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด jordyy mtfk ด้วยนะสวัสดีครับ